ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ชื่อแบรนด์ว่าไนรัน ตัวนี้ช่วยกำจัดสารพิษบนใบหน้าและควบคุมความมันกระชับรูขุมขนเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ บีบ ตัวครีมลงไปบนแผ่น ทุกคนไม่จำเป็นต้องทำแบบผมก็ได้นะครับคุณบางคนอาจจะถนัด วางบนผิวหน้าเลยก็ได้แต่ผมถนัดในวางบนฝ่ามือมากกว่า ครับ หมุนให้ทั่วครับ ในช่วงเวลาที่เราล้างอยู่จะรู้สึก มีกลิ่น ของเมนทอล ออกเย็นๆนะครับ หมุนไปสักพักหนึ่งแล้วก็ล้างออกได้เลยครับผม เสร็จแล้วครับ